2-3 วันที่ผ่านมาก่อนเริ่มมีปัญหาแปลกๆ
เดี๋ยววันนี้จะถามคุณหมอเรื่องปลาดิบกินได้ไหม oyster กินได้ไหมนะ
เมื่อเช้าตื่นมาทำไมตามันตุยอย่างนี้วะ
แลบลิ้นนิดนึง
นี่แลบลิ้น
เฮ้ย เฮ้ย
แอะผมมาละ
เอาละครับทุกคนวันนี้มาอัปเดตกันนิดหนึ่งผ่านมาประมาณวีคกว่าๆนะครับก็ยังไม่มีปัญหาอะไรมากมายจนกระทั่งมาถึงช่วงสัก 2-3 วันที่ผ่านมาก่อนเริ่มมีปัญหาแปลกๆขึ้นมาเรื่อยๆทั้งที่อีกแค่ไม่กี่วันก็จะต้องไปหาคุณหมอแล้วนะครับมาลองดูกันว่าน้องกรจะเล่าอะไรให้ฟังบ้าง น้องกรโล เล่าให้ทุกคนฟังซิว่า 3-4 วันที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
โอ้ยเหนื่อย
คือจริงๆแล้วมันจะถึงช่วงเวลาของการที่จะไปเจอคุณหมอแล้วนะ
จริงๆแบบช่วงก่อนหน้านี้รู้สึกว่าแปรงฟันทุกครั้งอะเลือดอะจะออกมาทุกครั้งเลยแล้วก็แบบว่าเฮ้ยทำไมถึงแบบเลือดออกง่ายขนาดนี้เราขาดวิตามินหรือเปล่า
คือเข้าใจว่าเป็นอาการขาดวิตามินของคนที่มีท้อง
แบบลูกดูดวิตามินไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราสองคนเราก็เราเข้าใจได้เราให้ลูกไม่เป็นไรนะช่วงหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าแบบว่าเอ๊ะมันเหมือนมีอะไรติดอยู่ที่ฟันกรามแบบใช้ไหมขัดฟันก็ไม่ออกแปรงฟันก็เลือดไหลอีกก็แบบว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรวะแล้วเหงือกก็ดูบวมๆก็แบบอู้สงสัยอาหารไปติดแน่เลยจนแบบว่าเอานิ้วอะดันดูเพราะเอาลิ้นดุนๆแล้วมันก็เจอแต่ก้อนเหงือกดุนจนลิ้นอะเป็นแผลเลยเล็บยาวไงก็เข้าไปในซอกเหงือกแล้วก็หุ้ยแล้วฟันคุดขึ้น ก็ฟันคุดขึ้นอีกเหงือกอักเสบก็เคี้ยวเยอะไม่ได้ฟันซ้ายบนที่อุดไว้มันก็แตก
เผื่อใครไม่ทราบนะครับในคนท้องเนี่ยมีข้อห้ามเรื่องการใช้ยาหลายตัวมากหนึ่งนั้นคือยาฆ่าเชื้อและยาแก้อักเสบ
ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าใครมีปัญหาเรื่องฟันมากๆเขาจะให้ทำในช่วง 13-26 วีคถ้าไม่แม่นวีคขอโทษด้วยนะคะลองไปปรึกษาคุณหมอดูก็ได้ถ้ามันแบบฉุกเฉินจริงๆก็เคส by เคสไปอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันคือการผ่าตัดถ้าสมมติว่ามันติดเชื้อนี่คืออันตรายถึงลูกแน่นอนเลย
เรื่องใหญ่ จบไปที่เรื่องฟันต่อไปมามีเรื่องหลังอีก
มีอะไร อ๋อช่วงหลังๆอ่ะจะปวดหลังมาก
2โรคนะฮะ
คือมันกลับมาปวดหลังเยอะอีกทีนึงคือ
แล้วก็หน้าแข้งด้วย
ใช่แล้วก็ขาบวมด้วยขาเริ่มบวมท้องมันเริ่มใหญ่แล้วมันก็กดทับแบบพวกเส้นเลือดตรงขาหนีบมันทำให้แบบเลือดหรือว่าอะไรมันก็ไม่โฟลว์อย่างเงี้ยมันก็ทำให้ขาบวมง่ายอีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้เพิ่งยุบไปอ่ะมันยังมีรอยๆอยู่นิดนึงปะเมื่อเช้าตื่นมาโอ้ทำไมตามันตุยอย่างนี้วะเหมือนคนร้องไห้มาหนักในแบบเมื่อคืนแต่ร้องข้างเดียวอะโลกมันแคบลงอะมันปลีอะตุยแบบเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูตาแบบ3ชั้นเลย
ไปเช็คกับคุณหมอ
ใช่คุณหมอว่ามันเกิดได้หลายอย่างมากมันจะแมลงสัตว์กัดต่อยก็ได้หรือแพ้อะไรแบบที่เราไม่เคยแพ้มาก่อนก็ได้
เรียกว่าเป็นการแพ้กระทันหันในคนท้อง
ใช่
ซึ่งเชื่อว่าของน้องกรณ์น่าจะเป็นเคสนี้เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมีหมึกผัดไข่เค็มกับ
แกงคั่วหอยขม
ใช่
ตั้งแต่ท้องมาไม่แตะหอยเลยแล้วเมื่อวานเป็นการกินหอยครั้งแรก
แอบกินด้วย
ถ้าสมมติมีคันมีเจ็บมีตุ่มมีไตมีหัวอันนั้นอาจจะเป็นฝีหรืออาจจะเป็นเขาเรียกว่า
กุ้งยิง
ตากุ้งยิงอันเนี้ยไปหาหมอเลยรีบหาจะยิ่งดีเพราะว่าเดี๋ยวมันอักเสบมากๆสุดท้ายเดี๋ยวลามไปจนถึงผ่านี่เดี๋ยวมันก็จะ
เรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่อีก
นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นในตลอดเวลา3วันที่ผ่านมาเป็นเรื่องแบบโรคภัยต่างๆแปลกๆนะครับแต่ก็มีเรื่องดีเกิดขึ้นด้วยเพราะว่าพัฒนาการของเจ้าตัวเล็กนี่ชัดเจนมากๆช่วงแบบที่ผ่านมาอย่างน้อยที่สุดที่เราเห็นแน่ๆเลยคือการดิ้นและการได้ยินเสียงของเขา
อันดับแรกนะคะถ้าท้องปกติก็คือแบบว่าเปิดท้องอย่างเงี้ยมันก็จะโอเคแล้วแต่ของกรอ่ะคนนึงอ่ะอยู่ติดกระเพาะอาหารเลยอีกคนนึงอ่ะ
ชายโครง ลงไปแถวๆแบบเกือบขาหนีบแบบ
อวัยวะเพศอย่างนั้นนะคือมันบนกันแล้วเวลาเราเปิดทีนึงอ่ะคือมันไม่สามารถถ่ายได้ไงแล้วส่วนใหญ่ตั้งกล้องนะเขาก็จะแบบว่าเหมือนกวนอ่ะ
ว้าว นิ่ง อย่าใช้คำว่ากวนเรียกว่ากวนตีนดีกว่า
นั่นแหละแบบ
คือ
ไม่อยากหยาบคายก็รู้สึกว่าลูกดิ้นตั้งแต่17 วีตอนนั้นรู้สึกอยู่คนเดียวให้ยูจับอยู่ก็ไม่รู้ก่อนหน้านี้คือรู้สึกแล้วก็เห็นท้องกระตุกอ่ะก็เรียกทุกคนมาดูพอเรียกทุกคนมาดูปุ๊บเขาก็นิ่งก็แบบเฮ้ยหนูจะไม่เปิดใจให้ใครรู้สึกหน่อยเหรอลูกมันแบบหลายเดือนแล้วนะจนเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วมีเปิดใจให้คุณพ่อรู้สึก
เริ่ มเล่านิทานให้ฟังบ่อยขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มเรียกแล้วก็เริ่มร้องเพลงให้ฟัง
เรียกเขา ร้องเพลงด้วยคุณหมออ่ะแนะนำว่าถ้าร้องเพลงอ่ะก็ให้ร้องเพลงเดิมๆ
เหตุผลที่เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็น sound therapy ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาได้ยินเสียงเนี้ยแล้วได้ยินจนจำตอนวันที่เขาออกมาแล้วแล้วเขาร้องแล้วเขาแบบเราหาสาเหตุไม่เจอ
เหมือนเขาไม่สบายตัวไม่สบายใจอย่างเงี้ย
เสียงเนี้ยหรือว่าเพลงเดิมเพลงเนี้ยมันจะทำให้เขาสบายใจและนิ่งลงได้คลามลงได้
อาจจะหยุดบางคนแบบมีภาวะคล้ายๆโคลิกคือร้องนานร้องเยอะอะไรอย่างเงี้ยเสียงพวกเนี้ยก็จะช่วยเขาได้เสียงพ่อเสียงแม่มันจะกล่อมเขาได้ดีเขาจะจำเสียงนี้ได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเหตุผล เราก็ยังคงตรวจหัวใจของน้องทุกๆวันเขาจะเล่นกับเราตลอดเช่นตรวจปุ๊บพอเจอหัวใจปุ๊บเขาจะหนีเลยหนีทันทีแบบหนีเห็นเลยแบบ
โดยปกติคุณหมอจะให้ค้างเอาไว้อย่างต่ำคือ10 วิเขาอะอยู่ไม่เคยครบ10 วิเลยเขาก็หนีไปเรื่อยๆเดี๋ยวคืนนี้เราจะลองพัฒนาการใหม่ของเขาก็คือเราจะปิดไฟให้มืดแล้วเราจะเอาแฟลชส่องเข้าไป
ดูเป็นไง
เป็นการพัฒนาเรื่องดวงตานะเพราะว่าช่วงนี้6 เดือนแล้วเนี่ยโอเค
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเราอยู่กันที่โรงพยาบาลแล้ววันนี้เป็นวันที่นัดมาทำ 4D อัลตราซาวน์อีกครั้งหนึ่งเขาบอกว่าวันนี้น้องกรมีค่าออกซิเจนในเลือดต่ำน้ำหนักลงคือช่วง
ใช่
2-3 วันที่ผ่านมาก็อาเจียนเยอะกินไม่ลง
คือทานไม่ได้เลย
น้องกรเล่าเลย
เมื่อ2 วันที่แล้วไปรับวัคซีน แอสตราเซเนกามานะคะ อันนี้คือเราไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบว่าชักชวนหรือไปแนะนำให้คนท้องทุกคนไปฉีดนะ ก็ปรึกษาคุณหมอไปด้วยว่าแบบประวัติของคุณแม่เนี่ยสมควรที่จะฉีดไหม แล้วในคนท้องเนี่ยยิ่งไตรมาสที่3เนี่ยถ้าติดโควิดนี่ก็อันตรายมากพอสมควรนะคะ แล้วก็ส่งผลกับลูกค่อนข้างเยอะด้วยนะ มันไม่ได้มีอะไร 100% สำหรับเราหรอก เราเสี่ยงกับวัคซีนละกัน อย่างน้อยถ้ามันผ่านไปได้เรามีภูมิลูกเราจะปลอดภัย
ระหว่างที่เราจะฉีดเนี่ยเราปรึกษาคุณหมอเจ้าของครรภ์ตลอด
วันที่ไปฉีดเนี่ยเราก็เตรียมตัวอย่างพร้อมเลย แต่ประเด็นคือมันทานได้น้อยลง แล้วก็แบบอาเจียนมากขึ้นหนักแบบทานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เท่ากับว่า2วันหลังจากที่ฉีดวัคซีนไป ตอนแรกอะทำน้ำหนักได้แล้ว 50.6 แล้ว เมื่อเช้าเหลือ 49.7 โกรธมากเลยคิดว่าต้องมาโรงพยาบาลดีกว่า
ก็พอมาเจอพยาบาลเสร็จก็ตรวจเช็คตามปกติแต่ค่าออกซิเจนนะเขาบอกว่าน้อย
วันนี้เราก็เลยมาหาคุณหมอก่อนเวลา 2 ชั่วโมง ซึ่งตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคอย่างพูดเยอะๆแบบเนี้ย
เดี๋ยวมาลองดูแล้วกันนะครับว่าข้างในจะเป็นไงบ้างเดี๋ยวจะลองเล่าอาการพวกนี้ให้คุณหมอฟังดูเดี๋ยวเผื่อคุณหมอจะมีวิธีการแก้ไขปัญหา
เดี๋ยววันนี้จะถามคุณหมอเรื่องแอสไพรินด้วยสำหรับครรภ์แฝดที่แบบเรื่องครรภ์เป็นพิษนะคะ แล้วก็มีเรื่องแบบว่าปลาดิบกินได้ไหม oyster กินได้ไหมนะ แล้วก็ น้ำมะพร้าวในไตรมาสนี้เนี่ยคือเริ่มกินได้หรือยัง
อีกอย่างนึงเอาไอ้ตัวเครื่องวัดหัวใจของลูกเนี่ยลองมาเปรียบเทียบกันดูว่าระหว่างเครื่องวัดหัวใจของเรากับเครื่องวัดหัวใจของคุณหมอเนี่ยมันตรงกันไหม
อันนี้เป็นสิ่งที่ควรคุณแม่ทุกคนควรทำนะคะ คือเอามาจูนกัน มาดูซิว่ามันแม่นหรือเปล่า หรือมันต่างกันเท่าไหร่เผื่อเวลาเราไปฟังที่บ้านเราจะได้
บวกลบ
หักลบได้ใช่
เดี๋ยวเราเจอกันในห้องตรวจนะครับ
เย่ข้ามได้แล้ว
เย่แล้วคุณหมอเย่
หนึ่งช่วงก่อนแล้วก็เดี๋ยว27จะเป็นช่วงที่28จะเป็น stage ที่2นะฮะขอดู position เขาก่อนนะว่าอยู่ท่าไหนกัน จะบังเหมือนตอน week ต้นๆที่เราดูกันไหม
เฮ้ย
อย่าเลย
เดี๋ยวดูกันนะอีกคนนึงจะพอเห็นชัดนะคนนี้จะอยู่ทางนี้ละคนนี้จะพอได้มีเท้ามาบังนิดหน่อย
เอาแล้
นิดนึงนะครับจะเห็นแป๊บหนึ่งนะ
ว โอ้โหเท้าคือ
เท้าเป็นเท้าตอนนี้
อันนี้จะเป็นช่วงเท้าเขาครับแล้วก็นี่ข้อเท้าแล้วก็ฝ่าเท้านะเนี่ยตรงนี้จะเป็นหน้าคุณพี่เดี๋ยวหมอหมุนกลับ
อ้าว
คือโดนเหยียบอยู่
เป็น180องศาก่อนก็จะพอเห็นกำปั้นคนพี่ โผล่หน้ามาแล้วครับ
เท้าเท้า
โอ้
เท้าใช่ไหม
เฮ้ย
โอ้ย
เห็นแล้ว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 
โผล่หน้าไปแล้วโผล่หลบไปละ โผล่แล้ว
โอ้
เท้าบังเท้าบังอันนี้เท้าน้องนะฮะ
ดูยกเท้าใส่หน้าเลย
เท้าน้องด้วย
โอ้โห
เท้าอยู่กับหน้าเลย
เมินหน้าหนีเมินหน้าหนี อีกคนนึงต้องไปลุ้นว่าจะไม่โดนบังเพราะว่าแอบเห็นก้นพี่เขาไปแบบบังๆอยู่อันนี้ถ้าโตตามเกณฑ์820ถึง850 กรัม เดี๋ยวลุ้นกันว่าได้เท่าไหร่นะถ้าไม่เห็นอีกคนก็จินตนาการหน้าคนนี้ครับเพราะเขาเป็นแฝดหน้าเหมือน
เหมือนกัน
โอ้คุณหมอ
นะบึ้งบึ้งนิดหน่อยไม่เป็นไร
<laughs>
ทำไมอ่ะ
ตุยเลย
ทำไมอ่ะลูก
โหจมูกนี่จมูกของใคร
แต่ว่าจะเห็นรูปหน้าเขาแก้มเริ่มเยอะแล้วนะแบบ
จมูกใครลูก
หน้ากลมมาเลย
จมูกใหญ่มันดูสีผิวไม่ได้
ดูสีผิวไม่ได้ครับใช่ครับ ดูสีผิวจะต้องไปประเมินอีกทีนึง
ให้กำลังใจก่อน
หาวหาวไหมลูกหาว
ว้าข้างๆนี่เป็นส้นเท้าไหมฮะ
ใช่ครับใช่
เอาชัดเลยเข้านี่
ข้างโหนกแก้มเลยฮะ
ขอนาบหน่อยปากนี่โคตรใช่อ่ะจริง
อันนี้ปีก
บอกแล้ว
มันต้องสืบ
จมูกปากนะครับ
ใช่
เลยไม่ต้อง
แล้วก็หู
ปากใช่
สืบเลยปากเนี่ย
อันนี้หู
ใช่
แสดงว่าเลือกแล้วเนาะ รอบแล้ว
ชัดเลยดังคำกล่าวที่ว่าอุ้มท้องมา 9 เดือน
อุ้มท้อง ช่วยหน้าตาเหมือนพ่อ
เดี๋ยวลองดูก่อนละกันว่าวัดออกมาแล้วแบบ happy กับน้ำหนักที่ได้ตามเกณฑ์ไหม
ดูทรงแล้วเหมือนจะอ้วนขึ้นแหละฮะ
ใช่ฮะ
ต่อจากนี้ไปจะเป็นเรื่องของความอ้วน
เป๊ะโปเชมากเลย848 โอ้โหตามเกณฑ์ขึ้นจากคราวที่แล้วเยอะนะคราวที่แล้วจะปิ่มๆเกือบ6ขีดเองโอ้น่าจะได้สูงคุณพ่อนะ25
โอ้
วีคขายาว26 วีคเลย
โอ้
ว้าว
น่าจะได้สูง
เป็นไงวัยรุ่นฮะจมูกไปหมดปากเปิกไปหมดแขนขาไปหมดเป็นไง
เดี๋ยวมาเจอกันตอนออกมา
แต่เดี๋ยวเลี้ยงนะคนเลี้ยงจะเหมือนบางคนเลี้ยงก็จะเหมือนหน้าคนเลี้ยง
ลายเหรอคะ ไอ้ปากทิ้ง
โอ้โหนี่คือชัดมากก้นและเท้า
เดี๋ยวดู เป็นภาพแบบแลบลิ้นนิดนึง
นี่ไงแลบลิ้น
เฮ้ย
นี่
เอ้ย
แลบลิ้นนิดนึง
แลบลิ้นเฉยเลยได้ไงอะลูก
โทรศัพท์ไอไปไหนแล้วอ่ะ
ใคร
น้องหน้าเขาจะอยู่ประมาณนี้แต่ว่าแขนขนาบข้างบังอยู่ก็จะเห็น
กำมือด้วยอ่ะ
ก็อยู่ในช่วง800ถึง850ดีทั้งคู่ครับเพราะสองคนรวมกันก็โล ท้องไม่เล็กครับท้องไม่เล็ก
นี่นะฮะ
ไม่เล็กนะ
835นะฮะ848กับ835
ส่วนน้องน่าจะสงสัยจะรอวันคลอดดูแล้ว แอะโผล่มาละ
อ่ะ
แต่มือเขาไม่ลงจริงนะกาดเขา
เป็นคนที่รัดกุมตลอดนะชกรัดกุมมากคนนี้กาดไม่มีตกเลย
แบบกำลังดึงอารมณ์อ่ะ
น่าเครียดจังว่ะ
ฟิลกดโกรธนิดนึงคนนี้
โกรธจริงทำไมอ่ะลูก
จะนอนเรียกอยู่ได้
แหม ยิ้มสักหน่อยนึง
เหมือนประหนึ่งว่าได้แกล้ง ลุงหมอแกล้ง
โอ้ย
เหมือนยิ้มเจ้าเล่ห์เนี่ย
มา เสร็จแล้วตะกี้ถ่ายตอนสุดท้ายไม่ทันเพราะว่าแบตหมดซะก่อน
ที่ถามคุณหมอมาให้ก็คือหนึ่งนะคะเรื่องแอสไพรินสำหรับคนท้องนะไม่จำเป็นว่าทุกเคสจะต้องกินแอสไพรินเสมอไปเพื่อป้องกันครรภ์เป็นพิษจะเป็นเฉพาะคนที่อยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยงเช่นมีโรคติด
มี เบาหวานความดันตอนนี้
หรือว่าแบบการตั้งครรภ์ก่อนหน้านี้เคยมีภาวะครรภ์เป็นพิษอะไรอย่างงี้นะคะคุณหมอถึงพิจารณาให้ทานแอสไพรินช่วย
เขาจะมี checklist มาให้
คือถ้าคนที่ไม่ได้เข้าข่ายแล้วแบบคุณหมอจ่ายยาตัวนี้ให้เนี่ยมันก็มี side effect ของมันเหมือนกันก็คือจะทำให้เวลามีแผลหรือว่าเลือดออกเนี่ยมันจะทำให้เลือดหยุดยากแผลมันจะรักษายากถ้าใครไม่ได้มีโรคต่างๆหรือแบบมีประวัติอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ทานก็ดีแล้วนะแล้วก็เรื่องน้ำมะพร้าวหลายคนแนะนำบอกว่าต้องกินนะต้องกินนะน้องกรณ์ต้องกินทุกวันวันละ1ลูกอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็บอกว่าในน้ำมะพร้าวมีวิตามินเยอะจริงแต่ว่ามีน้ำตาลเยอะด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเวลาจะทานก็จะต้องควบคุมปริมาณถ้าเป็นคุณหมอแนะนำคุณหมอจะไม่ได้แนะนำให้ทานน้ำมะพร้าวนะคะ
ใช่ อืมอืม เพราะฉะนั้นถ้าถามคนเป็นหมอคงไม่มีใครแนะนำให้กินน้ำมะพร้าวทุกวันแต่คนที่บอกให้กินน้ำมะพร้าวทุกวันน่าจะไม่ใช่หมอเขาบอกอย่างนี้
ใช่ใช่
<laughs>
น่าจะเป็นเรื่องแบบคิดว่าเรื่องผิวลูกเรื่องไข่อะไรต่างๆมากกว่านะ
ความเชื่อ ใช่ คือคนยังคงเชื่ออยู่เรื่องการที่แบบมีไขมีเมือกของลูกแปลว่าไม่ดีแต่จริงๆสมัยนี้เนี่ย
ในทางการแพทย์อะหมอบอกว่าดี
ใช่มันช่วยเคลือบตัวลูกนะครับ
ทำให้เขาอบอุ่นตอนที่เขาออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะทำให้เขาแบบยังปรับตัวได้ง่ายกว่าเด็กที่ไม่มีไข่ด้วยซ้ำใช
ใช่ อันนี้คือทางการแพทย์เขาบอกมีประโยชน์นะอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อใครความเชื่อมันเนาะ
่ แล้วก็อีกอันนึงก็คือพวกของดิบเราไม่รวมของดองนะของดองนี้เราห้ามอยู่แล้วถามคุณหมอทานได้ไหมซึ่งจริงๆแล้วในต่างประเทศเขาทานกันอันนี้พูดก่อนที่เราจะต้องระวังเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความสะอาดความสดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครจะทานมีร้านประจำอยู่แล้วร้านนี้สะอาดร้านนี้ทำดีอะไรอย่างเงี้ยก็ทานได้
ตัดทิ้ง โอ้ อีกอย่างคือคุณหมอเขาแนะนำว่าถ้าทานให้ทานแบบพอหายอยากพออย่าซัดโฮกเพราะว่าบางทีเราไม่รู้หรอกว่าในหนึ่งชิ้นใหญ่อะมันมีตรงไหนบ้างที่แบบดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ย เข้ามาที่เรื่องของน้องกรบ้างตะกี้ตอนท้ายที่ถ่ายไม่ทันก็คือเช็คปากมดลูกเป็นไงบ้างลูกตะกี้
โอเคหมดเลยจริงๆแล้วยาวขึ้นมานิดนึงด้วยนะคะสั้นที่สุดของเราคือ 2.6 ครั้งนี้นี่ได้ประมาณ 2.8 2.9 ถึง 3 จุดกว่าเลยซึ่งมันเริ่ม stable แล้วตอนนี้คุณหมอเริ่มโอเคละแล้วก็แบบสามารถเดินทางได้อะไรได้เนาะ
ไม่ต้องฉีดยากันแท้งแล้ววันนี้
ใช่ทุกอย่างโอเคแล้วก็ยายังทานในปริมาณที่ปกติ
เราได้เข้าใจอย่างหนึ่งแล้วว่าถึงแม้ว่าคุณแม่จะน้ำหนักลงยังไงก็ตามไม่ได้แปลว่าลูกจะไม่โตตามจะเล่าให้ฟังว่าน้องกรณ์ก่อนที่จะเข้าไปตรวจเนี่ยน้องกรณ์น้ำหนักลงนะวันนี้ลูกทำน้ำหนักได้สุดยอดมากคนแรกอีกแค่2กรัมจะทะลุ850
ซึ่งถ้าตามเกณฑ์ครรภ์เดี่ยวเนี่ยก็คือเขากำไรมันอยู่นิดหน่อยน้ำหนักเขาอยู่ที่26วีคคนเล็กเนี่ยก็คือตามเกณฑ์เลยคือ25บวก4นะคะ
ใช่คนแรก848อีกคนนึง835
แต่บางคนอ่ะคุณแม่น้ำหนักขึ้นเป็น10 10โล20โลแต่ลูกออกมา 2,000 กว่ากลายเป็นไขมันแม่ซะงั้น
กลายเป็นน้ำวันนี้ไปซาว
ก็มีเยอะ
4D มาเสียดายอีกแล้วคนน้องอ่ะเขาตั้งการ์ดตลอดเลยเนาะ
เขาจะให้เห็นแค่เสี้ยวเดียวตลอดครั้งที่แล้วเขาก็ทำแบบนี้
<laughs>
ซึ่งเราก็โอเคไม่เป็นไรเราจินตนาการเอาจากคนพี่ก็ได้คนพี่นี่วันนี้เล่นหูเล่นตาเยอะมาก
สุดท้ายแล้วเราก็รู้สึกว่าวันนี้เราทำได้ดีเนาะ
ใช่วันนี้ happy มาก
<laughs> เดี๋ยวไว้จะอัปเดตไปเรื่อยแล้วกันก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคราวหน้าจะเป็นไงคราวหน้าเนี่ยคุณหมอว่าขอให้ได้เกิน1โลแล้ว
ก็จะปลอดภัยเข้าไปอีกอายุครรภ์ก็ปลอดภัยขึ้นน้ำหนักตัวยิ่งมากขึ้นก็ยิ่งดีขึ้นเช่นกันก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องปากมดลูกเนี่ยที่บอกว่ามัน stable มากขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าน้ำหนักตัวน้องมันเพิ่มขึ้นเยอะนั่นแปลว่าปากมดลูกเขาทำได้ดีอ่ะเขารองรับได้ดีใช่เดี๋ยวระหว่างทางอาจจะเป็นคอนเทนต์อื่นไปก่อน
คือ handle กับมันได้แล้วใช่
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ KPTV และ KP Diary นะจ๊ะแล้วก็ต่อจากนี้ไปจะเริ่มมีหมาม่ามือใหม่มาให้ดูกันแล้วนะฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ตอนที่เทปนี้ออนคือมีไปแล้ว
ใช่
โอเคบ๊ายบาย